สวัสดีจ้า
ครับ
พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ะกินข้าวแลงกันจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ได้ซุปบักมี่จ้ะ ซุปบักมี่ ทอดปลาแห้งคือเก่าจ้ะ
Yeah.
ผักก็ได้ผักกาดจ้ะกับผักอยู่สวน ข้าวเหนียว
ครับ
มาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวแลงนำกัน ลูกเฮาก็มาฮอดเมื่อยๆจัดเลย ห้ามท่านอาบ Today we just have dinner with um jackfruit, young jackfruit salad and uh, fried joy fish, and we have sticky rice today. Please guys, come join us. Charlene, come have dinner with us, Charlene. ขอบคุณพี่น้องด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลาย
นะครับ
ๆ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะมา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวอุบลด้วยนะคะ เอาละ น้องนุ่งเบิดทุกทุกคนจ้า หิวจัด น้องหอมมาลูกลาวน้องหอม น้องจิตใจฟาร์ม ปลาไก่บายอินเดีย น้องไก่จ้า
อือฮึ
ป้าเพนนะคะป้าเพนอุดร น้องอุ้มกินยกครัวนอนนำกัน น้องเพนมาได้จ้า น้องนุ่งเบิร์ดสุผู้สุคนจ้า เอิญเบิร์ดสุคน เอฟ ซี เฮาทั้งลำลูกกา น้องมาลี่มาจ้ะ น้องหนู เจ แอล อยาก อยากกินสูบหมี่หลาย พ่อใหญ่ไปซื้อมาให้ มีกระป๋องกันแล้วพี่น้อง
Still good.
อืม กินซ้ำนี่แหละอยู่เมืองนอก อยากใหม่ๆ มาจากต้นก็บ่ได้กินหรอก อืม แซ่บ มาแล้วจ้า แซ่บก็อยากให้กินน้ำเนาะ ก็เบิ่นละหน่อยเนี่ย
มาเลยครับมาเลย อืมแซ่บ
แซ่บ บ่มีอันนี้กลางดอกเนาะพี่น้องคุยกันแซ่บรสกับลูกดอก พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานจ้า เข้ากลางคืน อืม น้องโฟนไอเอ็ม กินนะแม่ แซ่บ อืม <laughs> หอมแดงหินแห้ง แต่ว่าเข้ากันนะพี่น้องกับซุปบักมี่นี่ อืม Traffic?
Hmm?
Traffic.
No, I went to two jobs, so
อ๋อ
luckily there's no traffic. Mm.
ภาษาอังกฤษมื้อละคำพี่น้อง บักขนุน Jackfruit มาพี่น้องเด้อ บักขนุนดิบ Young jackfruit ขนมขนุนดิบเอามาสุบ
Mm.
อืม ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ ตกคักตกแหน่ แต่ว่าหกบ่ลมจ้ะหั้นตกอยู่พอบัดนั้น อืม อืม แซ่บ คุยเอา อืม อืม อยากซดแกงเห็ดเด้เนาะ
What are you doing this time?
อืม
Mushrooms.
I want the jungle mushroom. <laughs>
You know, these ones are pretty good as well. Maybe.
อืม They don't have a have a look.
No, we have it. Somewhere.
Also go Auckland.
Shiitake. Button mushrooms. Those are good. I like button, button mushrooms.
But to Wednesday when Bob and go hospital. I mean, we stop in Asian shop.
Hmm.
อาทิตย์หน้าพ่อใหญ่ก็จะไปเอ็กซเรย์ขาพี่น้อง จั่งสิไปแวะร้านเอเชียซื้อของอีก ซื้อกับข้าว อืม We go. กิน กินเหิงย่านพี่น้องเบื่อ ลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายจ้ะ